สูตรมือใหม่ลดน้ำหนักให้ไวในเดือนแรกนะครับ เดือนแรกเนี่ยจะลดน้ำหนักได้เร็วที่สุด เขาบอกว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างในการลดความอ้วนสังเกตไหมครับว่ากราฟช่วงแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างลงเร็ว กราฟนี้คือเวลาสมมุติอันนี้คือ1 ปีแล้วกัน ระยะเวลา 1 ปีในการลดความอ้วน ส่วนอันนี้คือนอนอคือน้ำหนักสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อนๆลองดูแบบนี้คือลงค่อนข้างเร็ว แล้วหลังจากนั้นคือลงเหมือนกัน แต่จะลงช้าลงเรื่อยๆช้าลงเรื่อยๆช้าลงเรื่อยๆ อันนี้เป็นลักษณะปกติ หลายคนก็บอกว่าทำไมช่วงแรกตรงนี้ ถึงลดความอ้วนได้เร็ว หรือลดน้ำหนักได้เร็ว ผมบอกว่าจริงๆมันเป็นการลดน้ำหนักโดยส่วนใหญ่ การที่เราลดน้ำหนักเนี่ย หมายความว่าสิ่งที่หายไป ไม่ใช่ไขมัน ส่วนใหญ่ที่หายไปในช่วงเดือนแรกคือ น้ำหนักประกอบด้วยกระดูก แต่กระดูกเนี่ยไม่ค่อยลดลงหรอก ค่าทิ้ง 2 กล้ามเนื้อ 3 คือไขมันลดลงได้ไหม ได้เหมือนกัน แต่น้อยอาจจะประมาณ 10-20% แต่สิ่งที่หายไปเยอะเลยคือน้ำ น้ำในร่างกายเนี่ยจะหายไปเร็วมากในช่วงเดือนแรกที่เราลดข้าวแป้งน้ำตาลลง ดังนั้น น้ำเนี่ยจะเป็นประมาณ 70% บวกเลย โดยประมาณนะสิ่งที่ทำให้น้ำหนักใน 1 เดือนแรกลดลงเร็วคือน้ำหายไป ร่างกายของคนเราเนี่ย 90% เป็นน้ำอยู่แล้ว ดังนั้นตัวน้ำนี้ จะถูกขับออกจากร่างกายทันที เมื่อเราลดข้าวแป้งน้ำตาลลง เพราะส่วนที่อมน้ำส่วนหนึ่งคือพวกไกลโคเจน น้ำตาลต่างๆที่แทรกอยู่ตามร่างกาย ดังนั้น เมื่อไหร่ที่ไกลโคเจนลดลงนะครับ น้ำก็จะถูกขับออกจากร่างกายด้วยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปกินข้าวแป้งน้ำตาลเพิ่มขึ้น ด้วยเหตุผลอันดลใดก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำหนักจะเด้งขึ้นเป็นเรื่องปกติ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามร่างกายกินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็น ก็จะดึงน้ำเข้ามาสะสมในร่างกาย ดังนั้นในช่วงขีดแรกเลยนะเนี่ยคือ 7 วันแรก 7 วันแรกที่เรากินคาร์โบไฮเดรตเพิ่มขึ้นนะครับ หรือเขาเรียกว่า overfeeding น้ำหนักจะดีดขึ้นไปได้ประมาณ 2-3 กิโล ดังนั้นเราจะสรุปสูตรแบบนี้ สมมุติว่าซัมเมอร์หรือสงกรานต์เราอาจจะหยุดไป 7 วัน สุดท้ายคือน้ำหนักดีดขึ้น 2-3 กิโลนี่คือเป็นไปได้ ดังนั้นหลังจากที่น้ำหนักดีดขึ้น พอเรากลับมาเรามาแก้ไขบางอย่างน้ำหนักก็สามารถลงได้เช่นกัน เช่นลดข้าวแป้งน้ำตาลลงเนี่ยทักษะมีแค่นี้ ดังนั้นจริงๆในชีวิตจริงคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ว่า กราฟรูปนี้ผิด กราฟเนี้ยที่บอกว่าน้ำหนักค่อยๆลดลงแบบเนี้ย อันนี้คือผิดนะ จริงๆในชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นแบบนี้ เพราะว่าคนเราส่วนใหญ่มักจะไม่ได้ทำตามเป๊ะ มาตรฐานเป๊ะแบบโหคำนวณบอกว่าต้องกินเท่านี้เท่านี้ต่อมื้อไม่ กราฟจริงๆเป็นแบบนี้ จะมีขึ้นลงบ้างขึ้นลงบ้างขึ้นลงบ้างแต่ผลสุดท้ายโดยแนวโน้มแล้วเนี่ยเราจะผอมลงถ้าอย่างเงี้ยเราควรจะวัดผลยังไงในเมื่อน้ำหนักมันมีเด้งขึ้นแล้วก็เด้งลงเด้งขึ้นก็เด้งลงดังนั้นผมให้ step ง่ายๆในการที่เราจะสามารถวัดผลนะครับในช่วงเดือนแรกเนี่ยเราจะชั่งน้ำหนักทุก7วันเพราะว่ามันเป็นช่วงที่น้ำหนักลดลงเร็วจากการขับน้ำออกจากร่างกายแต่หลังจากนั้นชั่งหรือไม่ชั่งไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วดังนั้นสิ่งที่สำคัญข้อที่3คือเฉพาะเดือนแรกเท่านั้นที่ชั่งน้ำหนักหมอทีมถ้าเราไม่ชั่งน้ำหนักอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าเราผอมลงหรืออ้วนขึ้นสี่ภาพนี้จะเห็นเลยว่าผมมีตัวเลือกให้โอเคในเดือนแรกเราอาจจะชั่งน้ำหนักคือภาพนี้ทำไมเดือนแรกถึงสามารถชั่งน้ำหนักแล้วเห็นผลได้เพราะว่าเรากำลังขับน้ำออกแต่ตั้งแต่เดือนที่2เป็นต้นไปน้ำหนักไม่ต้องชั่งก็ได้ให้มาดูตรงนี้คือภาพวัด skinfold หรือความหนาของชั้นไขมันใต้ผิวหนังเขาเรียก skinfold ภาพถัดมาคือภาพนี้ผมกับน้องมาใช้เราจะวัดตามส่วนต่างๆเช่นน้องมาเนี่ยเขาจะเป็นคนแขนใหญ่สะโพกใหญ่ต้นขาใหญ่ใช่ไหมเขาก็จะวัด3ส่วนนี้ส่วนผมเนี่ยวัดทุกส่วนเลย เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เอวลดเป็นอย่างสุดท้ายดังนั้นเราไม่รู้ว่าอะไรลดก่อนอะไรลดหลังในช่วงแรกๆเนาะข้อที่4คือกินอิ่มเท่าเดิมแต่ปรับอัตราส่วนก่อนหลายคนบอกว่าเฮ้ยฉันขอแบบทำ IF เลยไหมฉันขอแบบตัดข้าวแป้งน้ำตาลเลยไหมจริงๆทำก็ไม่ผิดอะไรแต่เนื่องจากเราจะลดความอ้วนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายดังนั้นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบจนเครียดก็ได้ถ้าไม่เครียดทำคีโตได้ตัดข้าวแป้งน้ำตาลออกหมดเลยก็ได้หรือใครจะตัดออกไป1มื้อก็ได้ที่เรียกว่า intermittent fasting หรือ IF ก็ได้หรือใครจะเอาแบบที่ผมกับน้องมาทำก็คือกิน3มื้อเหมือนเดิมแต่ปรับอัตราส่วนของอาหารเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรับอัตราส่วนก็คืออิ่มเท่าเดิมมื้อเช้าก็อิ่มมื้อกลางวันก็อิ่มมื้อเย็นก็อิ่มแต่ทำไมแค่ปรับอัตราส่วนของอาหารแล้วสามารถลดความอ้วนได้ดูงานวิจัยก่อนกราฟตัวสีแดงคือกราฟที่เวลาเรากินข้าวแป้งน้ำตาลที่ย่อยเร็ว ร่างกายก็จะ มีน้ำตาลสูงเร็วแล้วร่างกายก็จะเอาน้ำตาลสูงส่วนนี้ซึ่งทำให้ร่างกายอักเสบหยิบออกไปเปลี่ยนเป็นไขมันดังนั้นเราไม่อยากให้ข้าวแป้งน้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมันเร็วเราก็ทำตาม กราฟสีฟ้าคือกินข้าวแป้งน้ำตาลที่ดูดซึมช้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อันนี้คือระดับน้ำตาลนี่คือเวลา1วัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเรากินข้าวขาวแป้งขาวน้ำตาลระดับน้ำตาลจะขึ้นไปเร็วมากแบบนี้ พอระดับน้ำตาลขึ้นไปอยู่ระดับสูงเกินสมมุติว่าร่างกายตั้ง limit ไว้ตรงนี้ ถ้าระดับน้ำตาลขึ้นไปสูงเกินเส้นปะ ร่างกายจะเอาน้ำตาลส่วนนี้ เปลี่ยนไปเป็นไขมันทำให้เราอ้วนขึ้นดังนั้นวิธีการแก้ก็คือทำยังไงดีให้ไม่เกินเส้นปะนี้เราก็เลยต้องกินอาหารที่เป็นใยอาหารสูงเช่น ข้าวไม่ขัดสี ถั่ว ธัญพืช ขนมปังต้องเป็นโฮลวีตส่วนน้ำตาลเนี่ยต้องเป็นน้ำตาลชนิดที่ไม่ใส่สารทดแทนความหวานเหมือนที่ผมใส่ไว้ในเวย์โปรตีนกับคอลลาเจนใครอยากดูนะครับก็สามารถพิมพ์คำว่าคอลลาเจนได้แล้วก็ไปขอทีมงานผมดูได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอในมื้ออาหารเนี่ย ระดับน้ำตาลไม่พุ่งขึ้นเร็วกราฟจะเป็นรูปแบบนี้มันก็จะ อยู่ในร่างกาย แล้วก็ไม่ถูกเปลี่ยนเป็นไขมันประเด็นสำคัญคือพอไม่ได้เปลี่ยนเป็นไขมันนะเพื่อนๆหมายความว่าตรงนี้มันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานเกือบทั้งหมดแทบจะไม่เปลี่ยนเป็นไขมันเลยเราก็จะสบายใจว่าข้าวแป้งหรือสารทดแทนความหวานที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันช่วยทำให้เพื่อนๆไม่อ้วนขึ้นหลายคนบอกว่าไม่ออกกำลังกายเลยตลอดชีวิตได้ไหมมันก็ได้แต่พอถึงจุดหนึ่งมันจะมีความยากเพิ่มขึ้นเพราะว่าสิ่งที่ร่างกายทำก็คือพอเราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงร่างกายก็พยายามจะลดอัตราการเผาผลาญพลังงานลงพอเราไม่กระตุ้นร่างกายโดยการออกกำลังกายบ้างสักวันละ5นาที10นาทีสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายมันก็พร้อมที่จะลดอัตราการเผาผลาญพลังงานลงนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราออกกำลังกายบวกกับทำงานขยับตัวตลอดเราจะมีความได้เปรียบที่ไม่แฟร์หลายคนบอกว่า ถ้าเราไม่ออกกำลังกายร่างกายจะไม่ใช้ไขมันไม่ใช่ร่างกายใช้ไขมันและคาร์โบไฮเดรตตลอดเวลาสมมุติเรากินข้าวเข้าไป กับกินไขมันเข้าไปร่างกายใช้ทั้งสองอย่างเพียงแต่ว่าร่างกายจะใช้คาร์โบไฮเดรตจากข้าวก่อนแล้วใช้ไขมันไปพร้อมกันแต่ใช้น้อยกว่าช่วงแรกนี่นะที่เราเริ่มออกกำลังกายร่างกายจะใช้คาร์โบไฮเดรตก่อนระดับนี้เลยสูงเลยส่วนไขมันหรือ fat เนี่ยใช้ระดับนี้คือต่ำกว่าแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราใช้คาร์โบไฮเดรตไปเรื่อยๆจนคาร์โบไฮเดรตมันเริ่มหมด ร่างกายก็จะเริ่มใช้ไขมันเพิ่มขึ้นร่างกายจะพยายามใช้ทั้งคาร์โบไฮเดรตและไขมันแบบที่เพื่อนๆเห็นเมื่อไหร่ก็ตามเราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงมันก็จะทำให้คาร์โบไฮเดรตในร่างกายเนี่ยลดลงเร็วแล้วเราก็ใช้ไขมันได้เร็วข้อ 6 คือให้เราปรับอาหารตามกิจวัตรหลายคนบอกว่าขอสูตรอาหารได้ไหมผมไม่เคยให้สูตรอาหารเลยนะครับต่อให้คนที่อยู่ในคอร์สเทคนิค 99 IF หรือคีโตผมจะไม่ให้สูตรอาหารแต่ผมจะให้หลักการในการปรับเพื่อเข้ากับชีวิตเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราเนี่ย ใช้พลังงานน้อยวันนั้นเราก็กินข้าวแป้งน้ำตาลน้อยๆถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรารู้แล้วว่าเรากำลังจะไปเที่ยวเราสามารถกินข้าวแป้งน้ำตาลเพิ่มขึ้นได้ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีสูตรลดความอ้วนขีดเส้นใต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิค 99 IF หรือคีโตสูตรหมอทีมก็ตามผมสอนหลักการไปว่าถ้าเราจะกิน3มื้อให้ผอมลงทำยังไงกิน2มื้อให้ผอมลงทำยังไงหรือกินสูตรไม่กินข้าวแป้งน้ำตาลเลยใน3เดือนให้ผอมลงทำไงแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องกินเท่ากันทุกมื้อในกราฟเนี่ยจะเห็นภาพชัดเลยสีฟ้านะครับยิ่งเราเดินออกกำลังกายนานเท่าไหร่ร่างกายก็ค่อยๆใช้ไขมันมากขึ้นดังนั้นง่ายๆครับ30นาทีแรกอาจจะใช้ไขมันเท่านี้ พอเราเดินอีก30นาทีใช้ไขมันเท่านี้ เดินอีก30นาทีใช้ไขมันเท่านี้ใช้ไขมันเท่านี้ดังนั้นหมายความว่า ถ้าวันนี้ เรากินเค้กไปชิ้นหนึ่งพรุ่งนี้เราอาจจะใช้วิธีการเดิน1ชั่วโมงถ้าวันนี้เรากินเค้กชิ้นหนึ่งพรุ่งนี้เราลดข้าวทัพพีหนึ่งได้ไหมก็ได้นะเราอย่าไปคิดว่ามันจะยากไม่ยากหรอกน้องไม้เคยพูดว่าคนที่อยู่กับเรานานที่สุดคือตัวเรา อย่าสนใจปากชาวบ้าน อย่าสนใจความคิดเห็นคนอื่นสนใจแต่ความคิดเห็นตัวเองก่อนเพราะคนที่อยู่กับตัวเราจนวันสุดท้ายคือตัวเรา ดังนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ไม่มีคำว่าอ้วนถ้าเราบอกว่าเราผอม ไม่มีคำว่าอ้วนแต่ ถ้าเราบอกว่าเราอ้วนคนอื่นบอกยังไงเราก็รู้สึกว่าเราอ้วนตลอดดังนั้นตอบใจตัวเองให้ได้ว่าหุ่นแบบไหนที่เรียกว่าอ้วน หุ่นแบบไหนที่เรียกว่าผอมแต่ ถ้าพูดตามหลักทางการแพทย์รอบเอวเกิน 36-37 นิ้วถือว่าเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจแยกกันก่อนนะ คำว่าอ้วนและผอมสายตามนุษย์แล้วแต่เราตัดสินใจแต่ถ้าเราพูดถึงหลักการทางวิชาการเขาพบว่ารอบเอวเกิน 36 หรือ 37 นิ้ว ถือว่า เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจนะครับ
สวัสดีค่ะ